สวัสดีครับมาพบกับ RGconquerer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาตัวเก่าในคลังนะครับ ที่ผมแทบจะไม่ได้มารีวิวเลยนั่นเองนะครับ มันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนเกียร์มาประมาณนี้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่ามันใช้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ชินละนะครับเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับ เป็นตัวสลับตำแหน่งคล้ายๆกับเอเลนนะ แต่มันไม่มี buff อมตะ แล้วก็ buff มันเป็น buff เพิ่มพลังวิ่งไวด้วยปัญหามันอะ ปัญหามันคือเพิ่มค่าวิ่งไวด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาลองตีกันทีมแรกด้วยนะครับ คือเราไม่ต้องทดสอบในด่านนะครับ ตี PVP ไปเลย ได้รู้ว่ามันดีจริงไหมนะ ตาแรกเจอประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้ทีมหนึ่งนะ เราจะหลีกทีมตัวบินก่อนนะ เพราะเราจะทดสอบชินละก่อน โอเค ใช้แร่1,800แทบร้องเลยเมื่อกี้ โอ้1,100โอเค ผมว่าผมได้ถอดจริงแหละ แร่มันเยอะมากนะท่านผู้ชม คือถ้าเทียบกันอะก็ประมาณลุยเจิดผมเลยนะ แต่ลุยเจิดผม ใส่ลดแร่ไป2จุดก็เหลือ300กว่า ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ แต่ชินละยังแร่1,100อยู่เลยอะคือมันแร่เยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องแร่ ชินละมันเป็นตัวที่ถึกมากนะ ถ้าปั้นแม็กอะแล้วก็มีความสามารถ hyper ยื้อเวลาอีกก็ มันเป็นตัวป่วนอะในสายตาผมอะมันเป็นตัวป่วนที่ดีเลยแหละ แต่ว่าข้อเสียมันคือแร่เยอะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบ ถึงมันจะมีไอ้นั้นก็ตามอะไอ้นั้นอะเขาเรียกว่าอะไรล่ะวะ ดื้อด้าน7 7 7 7วิอะมันก็ดีแหละ แต่ว่าสำหรับผมมัน ธาตุไฟไง แล้วเจอตัวธาตุน้ำเข้าไปโดน แบบเข้าไปเดี๋ยวโดนบอสเคพังงาบพังงาบตายดูดิ โดนเพิ่มแร่1,000เนี่ยท้อเลย2,100โอเค ทีมแรกเราก็สามารถชนะ Break 2 ไปได้นะครับ ก็ เป็นของทีมคนไทยนั่นเองนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ผมแค่จะทดสอบชินละ แล้วก็จะเอาแต้ม โบนัสด้วยแหละเนาะ โอ้ ทีมแรกก็เกียร์ประมาณคริสต์มาสเลยแหละครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทีมต่อไปกันเลยนะครับ ทีมต่อไปที่เราจะรีเจอคือ ทีมนี้นะครับ เป็น เลเวล L80 มารุนะครับ มีมารุอาดำนะครับ แล้วก็มีน้ำถึง3ตัวเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่บาวแสงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะตีทีมนี้นะครับ เพราะว่ามีโบนัสนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ไม่มีตัวบินด้วยนะ เงียบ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  คือแร่มันเยอะมากแหละ ติดอย่างเดียวผมใช้ลดแร่แค่1จุดอะ เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าดูปะ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าดูนะ ว่าจะใช้แร่ลดลงไว้แค่ไหน ปัญหาคือต้องหาค่า 37 อีก 37.2 ไม่ก็ 37.8 นะครับ ยุงเยอะขออนุญาตตบยุงสักครู่นะ ไปไกลดิ โอเคเราก็น่าจะชนะได้แหละเนาะทีมนี้ ก็เบนิมารุมันแพ้ตัวอมตะอย่างดุริยางค์นะครับสำหรับผมนะ เอาวะ เอาดิ อ๋อกดอมตะให้ผมด้วยก็ชอบสิครับ โอเคนะครับสำหรับทีม2ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วก็สามารถชนะได้นั่นเองนะครับ ก็ ชินละ พวกตัวคอลโบทั้งที่ผมมีในคลังเนี่ย ส่วนใหญ่ผมอาจจะปั้นแม็กในอนาคตนะครับ เพราะว่าอยากปั้นนั่นเองนะ เฮ้ยเพิ่งเห็นนัตสึใช้แร่200เองเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย 277 โอ้ โอเคเดี๋ยวผมลองไปปรับเกียร์เป็น รองเท้าก่อนนะครับ ลืมไปว่าผมกดคอร์สคลิปไว้อยู่นี่ โอเคผมว่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นค่าแค่ 37.2 นะครับ ก็ ไปอยู่ที่ตัว ทีร้อยแล้วก็หาไม่เจอนะ โอเคแรกประมาณ 700 นี่โอ้ ที่จริงผมก็อยากตีนะ เพราะมันได้โบนัสเนี่ย ผมก็อยากตีนะ แต่มันมีตัวบินอ่ะ โอ้โห เจอตึงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเจอตึงเนี่ยเราได้ทดสอบเลยนะครับ แล้วเราจะเจอกับทีมนี้เลยนะ เจอตึงๆเนี่ยเราจะได้ทดสอบทีมเราด้วยว่า ทีมเราพอไปไหวในระดับไหนนะครับ โดยเฉพาะแค่เกมรุกนะครับ เกมรับนี่ไม่ต้องห่วงเลยคือยับแน่ๆ โอเคทีละใช้แรกแค่ 430 นั่นเองนะครับ หลังจากปรับเปลี่ยนมาใช้รองเท้า ปกติรองเท้ามันต้องใส่2คู่นี่มี2ขา <laughs> เราจะดูที่ชินละนะครับ เพราะว่าเราจะได้สังเกตชินละเลยว่าชินละมันดีหรือเปล่านะ อุ้ย แตก <laughs> โอ้โห หายยกแผงเลยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห ใส่รองเท้าทุกตัวแล้วตอนนี้ <laughs> มีตัวไหนไม่มีเกียร์ใส่รองเท้าไปก่อน ตัวไหนแร่เยอะใส่รองเท้า <laughs> โอ้ เดี๋ยวช่องหลังค่อยไปเอารถแร่30เปอร์กับออปชั่น4 <laughs> ชาลา ความคิด นี่แหละชนะได้ครับ ชนะคุณจอสได้นะครับ เดี๋ยวก็ ไปดูเกียร์ทีมเขาเลยนะครับ ก็ผมขึ้นมา 2,300 แล้ว คุณจอสนะครับ เกียร์ประมาณนี้เลย อู้ เกียร์ก็ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทีมต่อไปนะครับ เป็นทีมนี้ โอ้ย ชิดมอบิน รีทิ้งดีกว่า โอ้ย ตัวไอโบ โอเค เดี๋ยวเราจะตีเป็นทีมนี้เลยนะครับ มีไม้ถึง 3 ตัวนะ แล้วก็มีเจสสิก้า Necromancer นะครับ เวล 240 ด้วยนะ โอเคมาครับทีมนี้ จะชนะได้หรือไม่เนาะ จะชนะได้หรือไม่ โอ้บอสเคยังแร่เยอะอยู่เลยอะสำหรับผมนะ เดี๋ยวต้องไปหาเกียร์รถแร่ช่องกลาง ไม่ก็ต้องหากระดิ่ง 30 เปอร์อะ โอ้โอ้ แล้วทำไมมันต้องไปดันระยะไปทีมที่เขาด้วยอะผมไม่ชอบให้มันดันระยะเลย พัดมาสิบอทพัดมาสิ ฉันต้องการให้นายพัดน่ะ ฉันต้องการให้เธอพัดน่ะ ฉันต้องการให้เธอพัดอะพัดมาสักทีเถอะ โอ้ เจม สรุปชินละไม่ได้โชว์นะครับ เป็นเจมที่ได้โชว์มากกว่านะ เพราะชินละมันไม่มี damage skill เหมือนกับเอเลนนะครับ ก็ มันก็ ตัวมันก็เป็นแค่เน้นป่วนนะครับ ก็คือ มันได้แค่เน้นป่วนอะสำหรับชินละในความคิดของผมนะ ตัวมันไม่ค่อยมี damage อะ โอเค ชินละมันมี damage ตอนไหนวะ ทุกคนบอกผมที ชินละมันมี damage ตอนไหนวะทุกคนบอกผมที เริ่มหลอนแล้วเนี่ย เริ่มหลอนแล้ว โอเคนะครับสำหรับการทดสอบชินละนะครับ เดี๋ยวก็ จะมีคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ยังแค่ทดสอบแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาเกียร์มาหาคลิปทดสอบอีกรอบนะ อาจจะ 240 ก็ได้นะ แต่ว่าผมต้องปั้นหลังตัวบินนะครับ เพราะว่า ในไลฟ์ล่าสุดที่ผมเพิ่งไปไลฟ์ตอน PVP ปิดลีกนะ ผมโดนตัวบินสอยบ้านอย่างรวดเร็วมากเลย อย่างนั้นผมต้องปั้นตัวกันบินก่อนนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ